โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวาคาโตเยนะภควตาธัมโม
สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม
สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ
ธัมมยังภควันตังสะธัมมังสะสังฆัง
ธัมมยังภควันตังสะธัมมังสะสังฆัง
อิเมหิสักการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา
อิเมหิสการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา
สาธุโนพันเตภควาสุจิระปรินิพุโตปิ
สาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปิ
ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสสา
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา
อิเมสการเรทุกตะปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อิเมสการเรทุกตะปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา
อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวาคาโตภควตาธัมโม
สวาคาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
หันธรรมยังพุทธัสสะภควโตปุปภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธาภิตุติงกโรมาเส โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อนุตตโร
ปุริสธรรมัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรัมมกัง สัตสมณพรหมณิงปะชังสเทวมนุสสังสยังอภิญญาสัจฉิกัตตวา
ปเว
เทสี โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเทกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวลปริปุณณังปริสุทธัง
พรหมจริยัง
ปกาเสสิตมหังภควันตังอภิปูชยามิตมหังภควันตังศิรสานามามิ หันธรรมยังธรรมาภิตุติงกโรมเส โยโสสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิตมหังธัมมังอภิปูชยามิตมหังธัมมัง
ศิรสา
นามามิ หันธรรมยังสังฆาภิตุติงกโรมเส โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวก
สัง
โฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา
เอสะภะคะวะโต
สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตัมมหังสังฆังอภิปูชยามิตัมหังสังฆังศิรสานามามิ หันธรรมยังรัตนตยปนามคาทาโยเจวะสังเวคะปริกิตนปาทัญจะพนามเส พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโว โยจัน
ตสุทธา
ภรยานโลจโน โลกัสสปาปูปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเรนตัง ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัตถุโน โยมัคคปากามตเพทพินนโก โลกุตตโรโยจตทัตถทีปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเรนตัง
สังโฆ
สุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยทิฏฐสันโตสุขตานุโพธโก โลลปะหิโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังขังอหมาทะเรนตัง อิเจวะเมกันตพิปูชนายกัง วัตถุตยังวันทยตาภิสังคตัง ปุญญังมายายังมะมะสัพพุปัตถวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทัตถาคโตโลเกอุปันโนอรหัง
สัมมาสัมพุทโธ
ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปัสสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามีสุขตปเวทิโตมยันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา ชาติปิตุขาชราปิตุขามรณัมปิตุขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิตุขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขังไสยทีทัง
รูปู
ปาทานักขันโท เวทนูปาทานักขันโท สัญญูปาทานักขันโท สังขารูปาทานักขันโท วิญญาณูปาทานักขันโท เยสังปริญญายะ ทรมาโนโสภควา เอวัง
พหุลัง
สาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภควโตสาวเกสุอนุสาสนี พหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา
สังขารา
อนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา
วิญญาณังอนัตตา
สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยังโอตินนามหาชาติยาชรามรเนนา โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุกโขตินนาทุกขปเรตา อัปเปวนามิมัสสเกวลัสสทุกขขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ จิรปรินิพพุตัมปิตังภควันตังอุทิสสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง อาคารสมาอนาคาริยังปัปปชิตา ตัสมิงภควติพรหมจริยังจรามา ภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปันนา ตังโนพรหมจริยังอิมัสสเกวลัสสทุกขขันธัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุ หันธรรมยังธาตุปฏิกูลปัจเวคณปาทังพนามเส ยะธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยะทิทัง
จีวรัง
ตทุปปุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสัตโต
ชีโวสุญโย
สัพพานิปนะอิมานิจีวรานิอชิคุชนิยานิ อิมังปูติกายังปัตตวาอติวิยะชิคุชนิยานิชายันติ ยะธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยะทิทังปินทปาโต ตะทุปปุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสัตโตนิชีโวสุญโย สัพโพปนายังปินทปาโตอชิคุชนิโย อิมังปูติกายังปัตตวาอติวิยะชิคุชนิโยชายติ ยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง
ยะทิทัง
เสนาสนังตะทุปปุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสัตโตนิชีโวสุญโย สัพพานิปนะอิมานิเสนาสนานิอชิคุชนิยานิ อิมังปูติกายังปัตตวาอติวิยะชิคุชนิยานิชายันติ ยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยะทิทังคิลานปัจจยะเภสัชปริคาโร ตะทุปปุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสัตโตนิชีโวสุญโย
สัพโพปนายัง
คิลานปัจจยะเภสัชปริคาโรอชิคุชนิโย อิมังปูติกายังปัตตวาอติวิยะชิคุชนิโยชายติ หันธรรมยังตังคณิกะปัจเจเวคณปาทังพนามเส ปฏิสังขาโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวะเทวสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ตังสมากสวาตาตปสิริงสัพสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาธนาทัง ปฏิสังขาโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายะนมัทายะนะมันดนายะนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายัสสะทิติยายาปนายวิหิงสุปรติยา
พรหมจริยานุกหายา
อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะพาสุวิหารโรจาติ ปฏิสังขาโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ตังสมากสวาตาตปสิริงสัพสัมผัสสานัง
ปฏิฆาตายะ
ยาวะเทวะอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสันลานารามาทัง ปฏิสังขาโยนิโสคิลานปัจจยะเภสัชปริคารังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะอุปันนานังวยาภาธิกานัง
เวทนานังปฏิฆาตายะ
อัพยาปัชชะปรมาตายาติ หันธรรมยังปฏิทานคาทาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันเดเล เทราจมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขาสกโรนตุสังขยัง
ธาตุจิรัง
สตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อามเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุไนยามา ธัมเมอริยปเวทิเต สีตังอุณหังปฏิหันติตโต วาลมิคานิจสิริงสเป
จมักกเส
สิสิเรจาปิวุธิโยตโต วาตาตโปโคโรสัญชาโตปฏิหันยติเลนะทันจะสุขัต
ขันจะ
ชายิตุงจะวิปัสสิตุงวิหารทานังสังฆัสสะอาคังพุทเทหิ
วันนิตัง
ตัสมาหิปันดิโตโปโสสัมปัสสัง
อัตถมัตตโน
วิหาเรการเยรัมเมวาสเยทภหุสุเตเตสัง
อันนัน
จะปานันจวัฏเสนาสนานิจทไทยอุชุภูเตสุวิปสันเน
นะเตชะสาเต
เตตัสสะธัมมังเทเสนติสัพพทุกขาปนุทนังยังโสธัมมมิทัญญายะ
ปรินิพ
ภาตยนาสโว